คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่องทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ จันจิรากะอยู่ที่วัดบ้านมืดเนาะค่ะ กะมาร่วมนะคะ มาร่วมบุญทอดกฐินนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นพระ เป็นกฐินสามัคคีเนาะค่ะพี่น้อง คันพี่น้องอยากมาร่วมบุญ อยากมาเฮ็ดบุญนำก็สามารถมาได้เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นจัดงานบุญนะคะ บุญกฐินสามัคคีก็เลยเอาบุญมาฝากพี่น้องพร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บัดนี้ทางวัดเพิ่นก็จัดงานจัดหยังซี้เนาะค่ะ มื้ออื่นสิเป็นมื้อทอดกฐินเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC อยู่ใกล้ก็สามารถมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ที่นี่เนาะค่ะ จันจิรามีแนวทางมาฝากพี่น้องเนาะ กะสาธุเด้อปู่ สาธุเนาะค่ะ กะไปจุดธูปขอพรจากเพิ่นแล้วล่ะค่ะ จากเฮ็ดบุญมาแล้วกะจุดธูปขอพรจากเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือ มื้อคืนนี่ฝัน
แม่กายไปได้บ่
ได้จ้ะ มื้อคืนนี่ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเพิ่นพาไปไสนี่ล่ะ พาไปไสสักแห่งหนึ่ง แต่ว่ามืดมืดก็ยังอยู่ในป่าไกลไกล แล้วที่นี่ก็เลย มีผู้ชายผู้หนึ่ง อายุประมาณ 30 กว่า 30 ต้นๆ เนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยพาไป พาไปแล้วไปเห็นส้างหนึ่ง ส้างนั่นก็ปรากฏว่าบ่ได้ใช้งานมาโดนเติบเนาะค่ะ เป็นส้างเก่า ตั้งอยู่สถานที่แบบในป่า แล้วเพิ่นรถพาเข้าไป ปรากฏว่าในส้างนั่น คือจั่งในความฝันคือจั่งเจ้าของตอนเป็นเด็กน้อยนั่น เคยไปหั้นมาก่อนเนาะค่ะ ที่นี่เพิ่นก็เลยว่า ซิมเบิ่งบ่ ซิมน้ำส้างเบิ่งบ่ เพิ่นว่า ผู้ชายผู้นั้นเพิ่นบอก บัดนี้จันจิราก็เลยซิมอยู่ ใส่ลองตักมาซิมเบิ่งแหน่ จันจิราว่า มันเป็นส้างเก่า บัดนี้เพิ่น มันมีฝาปิดเนาะ เพิ่นก็เลยดันฝาปิดส้างออก เพิ่นก็เลยตักน้ำอยู่ในส้างให้จันจิรากิน พอจันจิราซิมเบิ่ง โอ้ย มันคือจั่งตอนข่อยเป็นเด็กน้อยแท้ กินน้ำส้างเนี่ย แต่ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยก็เคยมากินอยู่นี่ละ ว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้จันจิราก็เลย หูเมียตื่น ก็เลยว่ามันเป็นสร้างเก่า แต่ว่าก็มีแนวทางวันที่ 1 วันที่ 1 มาฝากพี่น้องแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นเนาะค่ะ ก่อนหน้าสิออกพรรษา คืนนั้นก็ฝันว่าเพิ่นพาเข้าไปในถ้ำ ไปมุดถ้ำ มุดถ้ำแล้วบัดนี้มันหลบไปซอด ซอดออกจากถ้ำ คือจั่งเป็นซ่องเข้าไปในถ้ำ แต่ว่าไปซอดออกเป็นหมู่บ้านบักใหญ่หนึ่ง บ่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านเมืองบังบด หรือว่าเป็นหมู่บ้านของเมืองลับแลเนาะค่ะ แต่ว่าจันจิราก็นำโตเก่าอยู่ นำโตนี้ล่ะเนาะค่ะ มักแฮงคือมักโตนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสิตัดสองโตให้พี่น้องเอฟซีเนาะ น้องเอาอันกระดาษมาให้แม่นะ เจ้าหน้าที่เนาะ
4
ค่ะ ที่นี่เลขความฝันมื้อคืนนี่เนาะค่ะ ก็เลยตีว่าเพิ่นพาไปเบิ่งน้ำส้าง ส้างเก่า มันเป็นกลิ่นน้ำส้างน้ำบาดาลแหม หอมหอม ในความฝันเนาะค่ะ ก็เลยเอามาปะติดปะต่อกัน ก็เอาความฝันก่อนออกพรรษามาใส่นำ แล้วก็เอาความฝันมื้อคืนนี่ล่าสุดมาใส่นำเนาะค่ะเนาะ ก็สิถือโอกาสปล่อยอยู่นี่เลยเนาะค่ะเนาะ เพื่ออันเอฟซีสิโชคสิหมานเนาะค่ะ เพราะว่าก็รอแม่นบ่ค่ะ รออันแนวทางอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือสิเอาเป็นตัวนี้ละเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 เอฟซีลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขความฝัน พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอฟซี เพราะว่าอันนี้เป็นเลขความฝันของจันจิรา เพิ่นพาไปเบิ่งส้างเก่า คันเป็นน้ำส้างนี่ จันจิราว่ามันสิมีศูนย์อยู่เนาะค่ะ งวดนี้สิติดศูนย์ จันจิราแบบมัก 07 คันติดศูนย์น่ะ เอาพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในใจก็มักหลายตัวอยู่ อันนี้คือตัดเอาเน้นๆเลยเนาะค่ะ คันให้พี่น้องโชคหมานนำกัน อันนี้ตัดเอาเน้นๆ เพิ่นพาไปเบิ่งส้าง น้ำส้าง แล้วก็อันนี้เป็นโต เป็นเลขที่ เป็นเลขเดินทางเนาะ เลขพาไป ปลาบ่อนบ่ ปาด ปลาเป็นตาตัวใหญ่แท้ บ่อนปุ้มโลด สองเทื่อแล้ว บ่แม่นนาคติ บ่แม่นนาคติฮะ พี่น้อง นาคเด้เนาะ โอ้ บ่แม่นเลขเข้าละบ่งวดนี้เนาะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเอฟซีพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ วันที่ 1 นะคะ งวดที่สิมานี่แหละค่ะพี่น้อง วันที่ 1 เดือนพฤศจิกานะคะ เอฟซี อันนี้ก็คือต้นงวดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้นะคะพี่น้อง อันน้ำตีปึ้งปึ้งปึ้งสองเที่ยแหม หรือว่านั่นนาคเพิ่นเสียนี่ แม่นบ่ พญานาค พญานาคเพิ่นนั่นมาส่งข่าวว่า แม่นแล้วล่ะนี่ เนาะพี่น้อง บัดที่นี่ค่ะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาปล่อยแนวทางพร้อมเนาะค่ะ ก็มาร่วมบุญนำเพิ่นนะคะ ก็เอาบุญนะคะ ฝากเอฟซีพร้อมเนาะ ให้เอฟซีโชคหมานนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จันจิราเอาบุญมาฝาก เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิร่วมทอดกฐินนำเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อรวม มื้อโฮมเนาะค่ะ เพิ่นก็กำลังจัดของเตรียมของอยู่เนาะค่ะ ในศาลาเนาะค่ะ พี่น้องอยู่ใกล้ก็สามารถมาบอกว่า เอ้า บ่อนอีกแล้ว พญานาคตีน้ำอีกแล้ว สามเที่ยแล้ว สาธุเด้อปู่เอ้ย ปู่พญานาค เข้าให้แม่นให้เป๊ะ ลูกหลานบอกตัวใดก็ให้ถืกให้แม่นให้เป๊ะ เอฟซีโชคหมานนำกันเด้อปู่ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ เลขความฝัน เป็นแนวทางเนาะค่ะ เอฟซีโชคหมานนำกัน มื้อนี้กะ ค่ะ มื้อนี้กะมีแนวทางเท่านี้เนาะค่ะ อันเอฟซีกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไปตำไทยเนาะค่ะ ตำไทยนะคะ วันที่ 1 เด้อพี่น้อง ตำไทยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ตำไทยนะคะ ส่วนตำลาวก็สิเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวจันจิราสิปล่อยมื้ออื่น อันนี้เอาไปตำไทยแซ่บๆเนาะค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ให้โชคให้หมาน รัฐบาลไทยงวดนี้เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ บ่แม่นค่ะ ให้โชคให้หมานนำกัน แต่ว่าอันน้ำบ่อนสามเที่ยสี่เที่ยแหมค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเนาะค่ะ คันผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ